วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการ <coughs> ส่งไฟล์ผ่านไลน์โดยการที่เราส่งจากไลน์ <coughs> แล้วก็ไปเซฟไว้ในคอม โดยที่เราไม่ต้องใช้ เมมที่จะต้องเอาไปเสียบกับคอมพิวเตอร์ แต่ว่าเราใช้วิธีในการส่งผ่านไลน์ได้เลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็กดไปที่บวกด้านล่าง แล้วกดที่ไฟล์ แล้วก็ไปดูไฟล์ที่เราโหลดมา เราก็กดไปที่ตัวเลือกเสียงตัวนี้ แล้วเราก็ไปกดไฟล์ที่เราโหลดไว้ สมมติว่าเราโหลดไฟล์เพลงนี้ แล้วกดค้นหาอันนี้เจอแล้วนะฮะอันแรก แล้วกดติ๊กแบบนี้นะฮะ แล้วกดเรียบร้อย ตัวนี้เขาก็จะให้เราต้องการส่งไฟล์ ตัวนี้จะเป็นการรวมบทเพลงที่ชั่วโมงกว่า เป็นบทเพลงที่รวมหลายๆเพลงรวมกัน เราก็กดตกลง ตัวนี้ก็ต้องรอสักพักหนึ่ง เขาก็จะทำการอัปโหลดไปยังไลน์ของเรา ตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของแพ็กเกจเน็ตของเรานะครับ ที่จะส่งผ่านไลน์ว่าจะช้าจะเร็วมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับแพ็กเกจที่เราใช้ ตัวนี้ก็ต้องรอสักครู่หนึ่ง บางทีการที่จะฟังเพลงแบบออฟไลน์ในคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยแต่ว่าโทรศัพท์มันจะทำง่ายกว่าในการที่จะโหลดแบบฟังแบบออฟไลน์นะครับ ตัวนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้อะแดปเตอร์ที่เป็นการเสียบ memory เข้าไปแล้วก็จะเป็นการเสียบเข้าไปคอมพิวเตอร์อีกทีนึง มันก็ดูแลยุ่งยาก แต่สมัยนี้เขาก็ไม่ทำอย่างนั้นแล้วครับ เวลาเขาส่งไฟล์เพลงส่งไฟล์ที่มันเป็น mp3 อะไรเราสามารถส่งผ่านไลน์ก็ได้ ไม่ใช่เฉพาะแค่ 3 นาที 5 นาที ตอนนี้เขารวมเป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงอย่างนี้ก็สามารถส่งได้เช่นกันนะครับ ก็จะมาดูวิธีในการส่งแบบง่ายๆ ตามฉบับแบบไม่เหมือนใคร อันนี้ต้องรอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ก็แต่ขนาดไฟล์ค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึง 111 MB นะครับ ตอนนี้ก็ทำการส่งไปที่คอมพิวเตอร์เรียบร้อยก็คือเรา เปิด <coughs> ไลน์ โทรศัพท์มือถือกับคอมพิวเตอร์ของเรา เราก็ไปดูไฟล์ที่มือถือ ของเรา อยู่ในบนคอมพิวเตอร์ ตอนนี้ก็ทำการเสร็จเรียบร้อย นะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ดีๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม